นี่เป็น 09119นะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Nissan Big M ครับ รถปี 94 เครื่องยนต์ฝาแดงดีเซล ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ เอกสารชุดโอนครบครับ อันนี้ภาษีปี 64 นะครับ ภาษีขาด แอร์เย็นจนหนาวครับ เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง ภายในห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์แห้งๆครับ น้ำไม่ดัน ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ขับทางไกลได้นะครับ ความร้อนปกติ อันนี้จัดทรงมาหล่อๆครับ แม็กแต่งลายซิ่งนะครับ ยางดอกหนา สีสันสวยงามพอใช้ครับ มีตำหนิตรงฝากระโปรงท้ายนะครับ ลอนกระบะไม่มีผุนะครับ ช่วงล่างดีครับ คัสซีสวยทั้งสองเส้น ไม่มีผุไม่มีดาม รถพร้อมใช้งาน ราคาขายนะครับ 85,000 บาทนะครับ ราคา 85,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองกันได้นะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปครับ ขอบคุณครับ